มันเหนื่อย สมมติว่ามันเหนื่อย คือเราอย่าไปเข้าใจว่าเราเหนื่อย นะ ให้เราเข้าใจว่าเราแก่ อืม อืม มันแก่นะ มันไม่ได้เหนื่อยหรอก แต่ก่อนสมัยเราเป็นเด็กเรายังไม่รู้จักว่าเราเหนื่อยเลย แต่ตอนนี้รู้จักว่าเหนื่อย หายใจไม่สะดวก แล้วก็เวลาลุกเวลายืนเวลาเดินก็ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอว ปวดคอ ปวดนู่นปวดนี่ ไอ้ที่ปวดปวดนี่ก็คือมันแก่ อืม มันไม่ใช่เป็นเด็กหนุ่มเด็กสาวเหมือนสมัยก่อนแล้ว นะ เออ ถ้ามันปวดขึ้นมาตรงไหนก็บอกโอ๊ย แก่หนอ แก่หนอ เออ เข่ามันแก่ คอมันแก่ หลังมันแก่ อันนี้มันแก่ แล้วผลของมัน ผลความแก่คืออะไร ก็คือมันเจ็บ อืม นะ ให้เราใช้สติปัญญาพิจารณาไปตาม ตามความเป็นจริงของมัน จะได้ไม่ทุกข์ อืม อย่าไปบอกว่า โอ๊ย เหนื่อย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปพักก่อน อันนี้คือเป็นทางออกของกิเลส นะ แต่ถ้าเราบอกว่า อ๋อ ไอ้ ไอ้ ไอ้อาการที่มันเป็นเนี่ย คือมันแก่ใช่ไหม เออ ถ้าเราไม่แก่เราก็จะไม่เจ็บ พอเราแก่เราเลยเลยเจ็บ ในเมื่อมันแก่มันเจ็บอยู่ตอนนี้เนี่ย มันมีอยู่จริงๆกับเราแล้ว แล้วเราจะทำยังไงต่อไป จะให้มันหายใช่ไหม จะให้มันดีขึ้นใช่ไหม จะให้มันกลับไปเหมือนเดิมสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวใช่ไหม มันก็ไม่ มันมีแต่แก่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจ็บไปเรื่อยๆ หนักขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะทนพิษบาดแผลทนความเจ็บปวดไม่ไหว ก็จะสิ้นใจตายเรียกว่าหมดอายุขัย ตายด้วยความรู้ความเข้าใจ ไม่มีอะไรแปรเปลี่ยนไปจากนี้ นี่คือรู้ทุกขั้นตอน รู้ทุกระดับของความเจ็บปวด รู้แม้กระทั่งลมหายใจสุดท้ายจะหมดไป อันนี้คือเรามาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดเป็นความรู้ ถ้ามันรู้แล้วมันก็จะละ แล้วมันก็จะปล่อยวางของมันเอง ไอ้ที่ปล่อยวางไม่ได้คือมันไม่รู้ มันยังคิดว่าตัวเองยังแข็งแรงอยู่ แล้วเจ็บป่วยครั้งนี้ก็คงจะหายอยู่ เดี๋ยวเราก็จะยุกหายานู่นนี่นั่นมากิน เดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็จะกลับมาสภาพแข็งแรงเหมือนเดิม ร้อยทั้งร้อย ไม่เห็นใครกลับไปเหมือนเดิมได้เลย เราเห็นด้วยสองตาของพวกเรานี่แหละ ได้ยินสองหูนี่แหละ ไม่มีใครกลับไปเหมือนเดิมได้ แม้แต่คนเดียว ในโลกนี้ไม่มี แม้กระทั่งพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็กลับไปสู่สภาพเหมือนเดิมไม่ได้ แต่จะลงไปสู่ธาตุเดิม เข้าใจ อืม เราต้องไปสู่ธาตุเดิม ที่เรามีมาคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นี่คืนสู่สภาพเดิม แต่จะกลับไปเป็นหนุ่มแน่นเหมือนเดิมไม่มี นี่คือแก่แล้วแก่เลยเจ็บแล้วเจ็บเลยตายแล้วตายเลย ต้องให้มันตายเลยนะ ไม่ต้องให้มันกลับมาอีก ถ้าตายกับองค์ความรู้ ดังที่พวกเราฝึกฝนอบรมมา พวกเราจะจบตอนที่มันตายนั่นแหละ มันกลับมาไม่ได้แล้ว แล้วจิตก็ไม่เป็นทุกข์ จิตก็จะมีความสุข อยู่ทุกวันนี้อยู่